ได้ปะได้ปะ
ตอนนี้ผอมแล้ว เนี่ย ธรรมดาไหนอ่ะเอ้า เออเอ้ยตอนนี้เริ่มผอมแล้ว อ้วน
ฮะ
เป็นเกมเหรอ
อืม
ฮะ <laughs> อันไหนอ่ะ ผมอะนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลง YouTube ให้พี่ดูดิ
อ๋อ ยิงไม่ตายนะ
เอ้ยลง YouTube ให้พี่ดูดิ
แม่ง ทีแรกยิงไม่ได้เลยอ่ะ
ไอ้เต้ยลง YouTube ให้พี่ดูหน่อย เจ๋ง อันที่เอง F1 ไว้อะ อัดไว้ปะ เอาเวน ทำสวยๆนะ ทำแบบเฟี้ยวๆอ่ะ บาย Residue ทำอย่างเงี้ย
เอ้ยตอนปัจจุบันมันอย่าน้อยนี่นี่หว่า
ปวดคอชิบหายเลยว่ะ
พี่เบ้านิวลองเล่นพกกู้แล้ว
ความโหดเลย
อะไรวะ
ลองไหม
เรื่องการตัดภาพ
เอาอีกทีเอ้ยพี่ขอเล่นทนายบ้างนะ
จัดไป10ตัว เดี๋ยวเจอนิวพกคู่ใส่หน้าเลย
เออ
โอ้โห
ฟุก
ยังไม่ทันเล็งเลยแม่งแตกเลย
แรง แรง เล่นเรื่องนะ
ครับ
ชอบนะเว้ย อันด้วย
โอ้
ครับ ยังไงอะผมอะนะ ไม่ ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งก็เราก็ชนะมันก็คงไอ้ทีมนั้นคงไม่มาโพสหรอกมั้ง ก็มันแพ้มันคงไม่มาโพสหรอก
ก็บอกไปดีถ้าเกิดไม่มีหลักฐานก็บอกว่าแพ้บายครับ โอ้พี่เบ้าใหญ่เลยนะอีกพกใหญ่เลย
<laughs>
เหลือเท่าไหร่อ่ะ50เหรอ
เอ้ยมันก็ได้อะไรกันเหรอวะ
แรงอ่ะ
พกแม่งแรงเนาะ
แต่เราแกล้งมันเงี้ย ก็เอาแค่ลงแล้วดูได้อะครับพอ
โอ้ไม่ตายว่ะ
30
ตอนแรก
หน้ามันเรียวเดิมนะดูไหม
ไอ้นัดแรกยิงไม่โดนอ่ะพี่
หน้ามันโคตรกลมเลยเลย
กูแม่งเจ็บ
พี่เก่ง
เจ็บ แรง
พกแม่งอย่างเดียวเลยเนี่ย โหแม่น ไม่แม่นเลยเว้ย
เฮ้ยช็อตเมื่อกี้แม่งโคตรฟุกเลย
เออทำไม โอ้แม่งด่าเลย
ฟังเอง
เป็นร้อยอ่ะ
อ้าว
รู้ไหมโคตรเจ๋ง
พอแล้ว
พี่บ้ากินอะไรมาวันนี้ยิงดีดี
อันนี้มา แล้วก็ต้มยำปลาทำเองด้วย
เออดีพรุ่งนี้ซื้อมาใหม่
ปลา
โอ้โหไม่มีเสียงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่ชนะไอ้นิว8 10-8ด้วยสไนด้วย โหด แม่นแม่นแม่นวันนี้แม่น วันนี้คมด้วย พอ พอปะ พอปะ นิว
ฮะ
พอยัง